เวรกรรมของคนที่ชอบพลังบวกหรือเปล่านะงานนี้ ล่าสุดเจ้าภาพอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ออกมาประกาศยกเลิกสัญญาจ้างวงของแพรวพราวแสงทองอีกแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ แอบไปส่องในช่อง TikTok แอบเห็นเจ้าภาพบางท่านได้ประกาศยกเลิกสัญญาจ้าง วงหมอลำดังของผู้บริหารสาวสุดมั่นแพรวพราวแสงทอง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีการกลับมาจ้างกันอีกหรือไม่ โดยเจ้าภาพได้บอกว่า งานบุญปี หกเก้า ที่ได้ว่าจ้างคณะหมอลำแพรวพราวแสงทองไว้ มาวันนี้เจ้าภาพขอประกาศยกเลิก เนื่องจากว่าเหตุผลบางประการค่ะ โดยเจ้าภาพบอกว่าต้องรอดูกันอีกทีว่าต่อไปจะจ้างวงไหน คำพูดของเจ้าภาพนะคะก็คือ งานบุญปี หกเก้า ทีแรกทีมทางเจ้าภาพได้จ้างเป็นแพรวพราวแสงทอง แต่ตอนนี้ได้ทำการยกเลิกสัญญาจ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอดูอีกทีนะคะว่าทางเจ้าภาพจะจ้างคณะอะไรต่อ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เนื่องจากว่าทางเจ้าภาพเนี่ยเขาก็อาจจะตกลงกันไม่ได้หรือเปล่าคะ เพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้มันต้องมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็คือบอสบิ๊กเนี่ย ต้องไปร่วมทำการแสดงด้วย แต่มาวันนี้ทีมงานผู้บริหารนั้นก็เหลือเพียงแต่แพรวพราวคนเดียว มันก็ไม่มีบอสบิ๊กทำให้เจ้าภาพเนี่ยไม่อยากจ้างต่อหรือเปล่า เพราะที่เขาจ้างไปเนี่ยเขาก็อยากดูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วย แต่ในเมื่อทั้งสองประกาศแยกทางกันแล้ว และผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศยุติบทบาทแล้วทำให้ตอนนี้แต่ก่อนที่วงแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็เคยเป็นวงแสงทองฟินแลนด์ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ร่วมบริหารงานด้วย แต่มาตอนนี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ขอประกาศยุติบทบาท และขอถอนตัวออกจากวงแสงทองฟินแลนด์ ซึ่งแพรวพราวก็ประกาศยุบวงแสงทองฟินแลนด์ให้เหลือไว้แต่เพียงวงแพรวพราวแสงทองณปัจจุบันนี้ และล่าสุดเจ้าภาพก็คงอาจจะไม่แน่ใจว่าถ้าจ้างมาแล้วเนี่ยจะขาดทุนหรือได้กำไร เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นผู้บริหารร่วมด้วย และจะมาขึ้นแสดงด้วย แต่พอว่าจ้างกันไปแล้ว สัญญาจ้างก็ทำไปแล้ว มาวันนี้ไม่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ในโปรแกรมการแสดง เจ้าภาพก็อาจจะตกลงกันไม่ได้ ก็เลยขอยกเลิกสัญญาจ้าง และขอยุติการจ้างมงหมอลำแพรวพราวแสงทองก่อน เรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะจบลงอย่างไรนะคะ เพราะเจ้าภาพก็บอกอยู่ว่า ก็ยังไม่รู้ว่าภายภาคหน้าเนี่ยจะทำสัญญาจ้างวงหมอลำไหน เพราะว่าตอนนี้ได้ยกเลิกสัญญาจ้างกับวงแพรวพราวแสงทองไปแล้ว ก็รอจะจ้างคณะใหม่อยู่ค่ะ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าคณะไหน แต่ที่แน่ๆ ปี หกเก้า งานบุญ ที่อำเภอสังขะ จังหวัด จังหวัดสุรินทร์มันก็ต้องมีวงที่จะต้องไปทำการแสดงอย่างแน่นอน ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวก็มีคนมาคอมเมนต์ในช่องกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เขาก็ต่างบอกว่าที่บ้านฉันน่ะก็ยกเลิกไปเหมือนกัน งานของวงแพรวพราวแสงทองนี่แหละ เจ้าภาพเนี่ยคงได้ดูข่าว เรื่องที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฟ้องเรียกร้องบุตรหรือเปล่า แล้วก็ฟ้องแบ่งสมบัติหรือเปล่า เขาก็เลยออกมายกเลิกงานกัน ซึ่งแถวบ้านฉันเนี่ยเจ้าภาพก็ยกเลิกไปแล้วนะ งานนี้บอกเลยว่าร้องไห้หนักมาก ล่าสุดก็เห็นศิลปินภายในวงนะคะ ออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องช่วงนี้ไม่มีงาน งานน้อยงานหด ต้องใช้เงิน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปทางไหน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยงานในวงก็แทบจะไม่มีเลย แล้วก็ต้องออกมารับงานนอก ซึ่งงานนอกก็ไม่รู้ว่าจะมีคนจ้างไหม หลายๆคนก็เข้าไปให้กำลังใจนะ ก็บอกว่าถ้าไม่ยึดติดกับวงหรืออะไรก็ไปหาวงอื่นก็ได้ วงอื่นก็มีต้องเยอะต้องแยะ มีงานให้ทำตลอด ทำไมต้องยึดติดอยู่กับที่ตรงเดียวล่ะ ถ้าอยากมีงานก็ไปได้เลย นี่คือคำแนะนำจากชาวเน็ตนะคะ ที่แนะนำบุคคลบุคลากรภายในองค์กรค่ะ แต่เราก็ยังไม่รู้หรอกนะคะว่าหนทางข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเช่นไร แต่ณวันนี้เจ้าภาพก็ต่างประกาศยกเลิกสัญญาจ้างกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานบางพื้นที่ก็ขอเลื่อน หรือไม่ก็อาจจะยกเลิกเลยก็ว่าได้ ก็ด้วยกระแสดราม่าแบบที่ผู้จัดการวงได้ออกมาแถลงนั่นแหละค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ผู้จัดการนิลุยเนี่ย เธอได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องดราม่ามันมีผลกระทบต่อองค์กร ต่อวงทำให้วงเสียหายทำให้งานหด เจ้าภาพแห่ยกเลิก เนื่องจากเจอกระแสดราม่าเกี่ยวกับเรื่องการเลิกลากันของทางบอสแพรวพราวและก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ซึ่งตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ถือว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงนี้อีกต่อไป ล่าสุดก็แอบเห็นทีมแดนเซอร์ หัวหน้าแดนเซอร์ได้โพสต์ข้อความแบบนี้ ไม่แปลกใจเลยทำไมคนเราถึงจบชีวิตลงด้วยการฆ่าตัวตาย เพราะมีปัญหาหลายอย่าง บางทีคนเรามันถึงจุดที่เมื่อสนิทขาดสติ มันก็ทำได้ทุกอย่าง ปัญหาหลายๆเรื่องคือต้นเหตุ จิตใจสติและความคิดของเราเอง คือหลักที่จะทำให้เรายืนต่อไปได้ ซึ่งเขาก็บอกว่าเหนื่อยจริงยากกว่าทุกปีเลย แค่หวังว่าจะผ่านไปได้ เบญจเพส ยี่สิบห้า ปี ล้มลุกอีกแล้ว งานนี้ชาวเน็ตเห็นโพสต์แบบนี้ ในช่วงที่งานหดเจ้าภาพแห่ยกเลิก ก็เข้าไปให้กำลังใจ และก็บอกว่าไม่รู้จะช่วยยังไง ตอนมีปัญหาเรื่องชีวิตก็มาจากเรื่องงานและเงินนี่แหละ ถ้าไม่ยึดติดกับองค์กรก็ไปหางานใหม่สิ ไม่ต้องยึดติดกับองค์กรนี้ มันน่าเห็นใจนะ โดยชาวเน็ตก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า คนนี้น่าเห็นใจนะคะ เขารักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคนนี้ ขอให้ได้ไปอยู่วงที่พาตัวเองเจริญขึ้นนะ เป็นกำลังใจให้ ฉันจำได้ น้องคนนี้เนี่ยเขาวิ่งไปรับบิ๊กคนแรก แล้วก็ไปไหว้บิ๊กแล้วก็ร้องไห้เลยนะ เขาก็รักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละ ฉันแนะนำนะ ถ้าน้องเนี่ยไม่ยึดติดกับองค์กร ไม่ยึดติดกับวงหมอลำ ก็ไปขออยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยแกเป็นคนให้โอกาสคนนะ แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยงานของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ยมันมีจนล้นมือเลย เจ้าภาพอ่ะขอเพิ่มอีกตั้ง สี่สิบ คิว ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์วันนั้น แล้วก็จ้างยาวรวด ห้า ปีเลยนะ เห็นบอกแบบนี้ ก็คือถ้าไปอยู่วงกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมันจะปังกว่านี้ งานมันจะเยอะกว่านี้ ก็คงไม่ต้องมานั่งเครียดเรื่องเงินเรื่องงานแบบนี้ ก็อยู่วงนี้เนี่ยช่วงนี้ก็รู้ๆอยู่ว่ามันมีดราม่าเยอะ เจ้าภาพเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจ ว่าถ้าจ้างไปแล้วเนี่ยมันจะได้กำไรหรือขาดทุน เขาก็เคยขอยกเลิกสัญญากันไปก่อน แต่ก็ไม่รู้ว่าวงไหนเนี่ยจะเข้ามาแทนที่จะเข้ามาเสียบแทน แต่ก่อนที่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ด้วยน่ะ เป็นวงแสงทองฟินแลนด์ เจ้าภาพก็แห่จ้างงาน ไม่เว้นแต่ละวัน พอมาวันนี้เจ้าภาพก็ยกเลิกกันเป็นแถบๆ ยกเลิกกันรัวๆ ยกตัวอย่างเช่นพี่ดิวไง พี่ดิวธีรพัฒน์ เพราะแต่ก่อนน่ะพี่ดิวเนี่ยจะจ้างวงแสงทองฟินแลนด์ไปเล่นที่บ้านของพี่ดิวที่จังหวัดร้อยเอ็ดทุกปีเลยนะ แต่มาปีนี้พี่ดิวบอกว่าปัญหามันเยอะ มันมีเรื่องเยอะแยะให้คิดมากมาย เวลาจ้างไปแล้วมันก็จะมีดราม่า พี่ดิวก็เลยยกเลิก ยกเลิกสัญญาจ้างแสงทองฟินแลนด์ ก็คือยกเลิกจ้างวงแพรวพราวนั่นแหละ เพราะตอนนี้มันคือวงแพรวพราว พี่ดิวก็ประกาศยกเลิกสัญญาจ้าง และก็ไปทำสัญญาจ้างใหม่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจ ที่มีน้องอุ๋งอิงเป็นตัวโดดเด่นของวงนั่นแหละ ก็ทำให้เห็นแล้วว่า การที่เราเนี่ยอยากได้พลังบวกจนมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียหลายๆอย่างตามมาก็ได้ แต่ณที่นี้เราก็โทษใครไม่ได้นะคะ ก็คือเจ้าภาพเนี่ยมันอยู่ขึ้นอยู่กับความพอใจของทีมเจ้าภาพเขานะคะ ว่าเขาอะพอใจที่จะจ้างวงไหนมากกว่า ซึ่งเขาก็มองดูแล้วว่า ถ้าเขาจ้างวงแพรพราวแสงทองไปเล่นเนี่ย เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะได้กำไรไหม แฟนคลับ เอฟ ซี จะไปดูไหม และเจ้าภาพมันไม่ได้มีแค่คนเดียว มันมีหลายคนที่เขาต้องมาร่วมตกลงกัน งานนี้ก็เอาเป็นว่าก็น่าเห็นใจทุกฝ่ายนะคะ เห็นใจทั้งศิลปินภายในวง เพราะช่วงนี้งานหดงานหาย แต่ละคนก็ประกาศหางานนอกกันเต็มที่ ก็ขอให้ทุกคนได้อยู่กับที่ที่งานเยอะๆ แล้วก็ที่ที่ support ตัวเองได้ก็แล้วกันค่ะ